บ บรรยากาศยามฝนตกมาฝากครับอยู่ในรถบรรทุก นะครับผม gxz360 นะครับตอนนี้ก็ อยู่ลำตะคองนะครับ บรรยากาศฝนตกนะครับฝนตกแห้งพร้อม <laughs> บ่กล้าขี่เร็วครับการ ว่างของกดไทยนะครับยันแม่มันปัดยันตัวหัวมันปัดไทยเนาะ อันตรายนะครับผม ตกแห้งนะครับนี่แต่ว่ากล้องเห็นบ่เนาะ ยังระยงระยางอยู่เอ้า <laughs> ประมาณนะครับ เบาๆเลยรถผมเศร้ากว่าตันนี่ละ เจียวนี่ละแซ่บอร่อยนะครับ24 ตันเว้ย28 ตัน <laughs> ปั่นรถเป้าไปแล้วครับเบาแว่งๆไปเลย เดี๋ยวกดถ่ายมันแบบ เสื่อนเขาเจ้าว่างตู้นะ มันหนักแบบนั้น อันเพิ่นแล่นตู้ก็ เสียวๆอยู่เด้อครับ <laughs> ตู้เดียวว่างแต่ท้ายอะนะ ตัวนั้นก็ย่านแม่มันปัด หนักหางเนาะหนักหาง หนักท้าย แต่บางคนก็เล่นโอ้80พุดอะ ไปบาทหนึ่งแล้วโอ้ยผมระยานน้ำ <laughs> เคยปัดถ่ายแล้วมันเสียวบัดทุกอย่างนะครับผมญาติ เอาบรรยากาศมาฝากครับเนี่ยโอ้ยฝนตกแห้งอย่างเลยนะ แต่ไม่ เห็นเม็ดฝนเนาะ เห็นเม็ดฝนก็ที่ได้บรรยากาศอีกแบบครับ จังหวะนี้ก็โอ้ยค่อยๆไปครับเย็นๆ <laughs> ลมชมวิว แต่ก็เปิดไฟนะครับเปิดไฟไว้ ไฟหน้ารถเราเปิดเต็มเลย เพราะ หยังเพราะให้เขาเห็นในกระจกนี่คือแนวนี้บ่ได้มีไผ คันบ่สังเกตบ่ฮู้จักว่ารถมานะ ก็ปลอดภัยเจ้าของหั่นล่ะนะครับเขาจังบ่ปาดหน้าเฮา ก็บ่แม่นว่าเปิดให้เห็นหงเห็นทางดอกแต่ว่าเปิดให้เขาเห็นเฮานะครับผม ฝากไว้หั่นล่ะเห็นบ่ เป็นแนวนี้มาฮอดใกล้ๆจังเห็นนะครับบางเทื่อ มันบ่เห็นอีหลีก็สิเขาเจ้าก็สิหักออกมาเลยหั้นนะ ขี่หักออกมาเลยปาดหน้าเฮานะเขาบ่เห็นเฮาในกระจกนะครับก็ ปลอดภัยเจ้าของหั่นล่ะวะ มันก็บ่พอเบิดแบตดอกเนาะเปิดไฟก็ได้ เอาอันนี้ก็ฝนเศร้าแล้วครับ เริ่มซาลงแล้วโอ้ยรถคันนี้ล้างมาใหม่ <laughs> คนเหลือ เหลื่อมๆเลยเขาเจ้าก็ เบิดเรียบร้อย ล้างไหมบัดนี้ <laughs> จะว่ามันสะอาดเด้อครับขี่ตากฝนนี่ หุ่นอุ้ยปุ้ยนะครับเอามือหลอก ลูดเบิ่งเนี่ยโอ้ เป็นเลือบเป็นเลือบเลยเหรอ แน่นอนเขาเจ้าที่ เฮ็ดความสะอาดน้ำยามฝนได้นะ บางคนน่ะเหลื่อมคือเอา <laughs> จักว่าเฮ็ดจังได หรือว่าเขาเจ้าจอดบ่วะ ฝนตกแล้วก็ล้างเลยนะเนาะ ล้างแล้วประมาณ2 ชั่วโมงก็ตกไหมสินะ <laughs> เคยอยู่ก็เฮ็ดแล้วก็ท้อคือกันนะ เมื่อย จะเอาน้ำสายยางสีดแล้วก็แล้วรู้จักว่ามันสิตกเลย <laughs> ลำตะคองครับผม 2:41นะครับบ่าย 2:41นะครับอยู่ลำตะคองกะ เหลือๆครับมื้ออื่นไปลง นครพนมนะครับ นัดเข้าไว้บ่าย เหลือๆนอนเต็มอิ่มนะครับวันนี้ไปนอนพุ่นละสมเด็จ ฮอดบ่เนาะฮอดอยู่ดอก สมเด็จกาฬสินธุ์นะครับก่อนพุ่นละ ก็นอนตื่น ตี 5นะครับ ตี 5 6 โมงประมาณนั่นล่ะนอน ส่วนมากก็ตี 5มันก็ลุกอัตโนมัติแล้วครับ <laughs> เมื่อคืนก็ตื่นตี 3นอน ตื่นสายบ่เป็นมันชินแล้วนะ ส่วนมากก็ตี 5นี่แหละตี 5ค่อน6 โมงนะครับคันบ่ตั้งนาฬิกาปลุก ตื่นเองก็คือตี 5 ครึ่งประมาณนั้น โอ้ฟ้าใสละ มื้อใดตั้งใจสิตื่น8 โมงนี่บ่ได้ครับ <laughs> เสดิร์ดขึ้นมาคือเก่า ไปนอนปั๊มก็ได้ยินเสียงเพิ่นสตาร์ทรถมันก็ได้ลุกขึ้นมาคือเก่านะครับ ไปนอนผู้เดียวข้างทางก็เสียว <laughs> ย้าน ของเหีย ของเหียเขามา ตามท้ายประมาณนั้นล่ะ นอนแซ่บก็มีแต่จุดพักรถนั่นล่ะ จุดพักรถจุด อัน ตาสั่งประมาณเนี้ยนอนแซ่บ ก็สั่งหรือว่าไปนอนหน้างานโอ้แฮงคักแล้วมักนอนหน้างาน บ่แม่นนอนหน้างานนอนนั่น บริษัทไปถารับของประมาณนี้นะคือแบบว่า ไปฮอดตั้งแต่5 โมง 6 โมงแลงจังซี้คือรับของบ่ทันแล้ว รับบ่ทันแล้วก็มันต้องนอนแล้วก็ต้อง ท่ามื้ออื่น8 โมงจังซี้โอ้ยแบบนั้น เสียเงินหลายเลยล่ะครับหรรษาเลยล่ะ <laughs> แม่นหยังขนมาแล้ว กิน ข้าวฟังเพลง เบิ่งหนังพู้นแหล้วโอ้นอนดึกคือเก่า โอ้ แล่นค่อย คลานไปวะ ยางรั่วบ่ เอ้า บาดสิเบิดก็เบิดซื่อๆฝนก็ได้สุดจนปุด แจ้งจังปังบัดนี้เอ้า เฮ็ดเวียกคือเก่า โอ้ยพู้นน่ะ ชมวิว ลำตะคองนะครับ โอ้ย โอ้ยเทรลเลอร์แล่น28 ตัน สนุกแล่นนะครับผม โอ้มันใส่เลส <laughs> ว่าใส่พี่สลิง จืนหมดแล้ว อันมัดผ้าแนวนี้นะครับ <coughs> มักมันใส่เหรียญมันก็ตุ่มไว้มันก็แล้วเลย บรรยากาศมาฝากครับผมลำตะคอง สวยงาม ขวาเป็นภูเขา ซ้ายเป็น ท้าวสุรนารีนะครับ แล้วก็เป็นนั่น เอื้อนหยังวะอ่างน้ำมันเขื่อนลำตะคองเนาะ ครับ อากาศแดดออกโอ้ยงาม ต้นไม้กำลังเขียวขจีนะครับ บรรยากาศมาฝากครับผม ฝนตกฟ้าหลังฝนนะครับ นี่ครับโอ้ยงามอีหลีว่ะ พิจารณารถมันงามนำ <laughs> ระยงระยาง กังหันลมนะครับ หมุนติ้วๆเลย หมุนค่อยๆหน่อยก็ตัว ในกำลังไฟฟ้าไหลเด้ เพลิดเพลินนะครับลำตะคองนี่ มักเบิ่งมักนี่แหละมันออกมาในกล้องนี่งามงามนี่คันสองข้างทางนี่ เห็นน้ำนี่โอ้ยสุดยอดเลยแหละ เฮ็ดหม่องกันจุดชมวิวเนาะ มันกกไม้มันบังซื่อๆนี่มันบ่สามารถเห็นน้ำเห็นภูเขาฝั่งนั้นนะครับ คนก็สิคาแต่เบิ่งรถชนท้ายกัน <laughs> บ่เห็นก็ดีแล้วล่ะ <laughs> บังตาไว้ เต็บก็เบิ่งโทรศัพท์พู้นแหล้วเบิ่งวิวนี่ หันมาอีกเทื่อนึง จูบดากเขาแล้ว ลำตะคองนะครับผม ก็ทางเทิงพุ่นละมันงามอันทางอัน M6 พุ่นละ แต่ว่าเขาบ่ให้จอดเด้อนะครับเป็นทางด่วน อันตราย ผู้ลางคนมาจอดถ่ายรูปเฉยติ <laughs> เขาสิจับเอาเด้ นี่ครับโอ้งาม เป็นตะตกปลาหลายเนาะ ลำตะคอง นี่ก็จุดจอดพักรถบรรทุกนะครับ นี่ น่าจะพักพุ่นละ บางยาก็จอด กินข้าวแล้ว จอดพุ่นละครับโนนสูงตาซังโนนสูงนะครับไปอาบน้ำอยู่พุ่นนะครับผม ว่า ฮอดพุ่นก็ประมาณ5 โมงนะครับตีไว้5 โมง อาบน้ำอาบในแล้วก็พุ่นละ นอนอีกเทื่อนึงก็4 ทุ่ม 5 ทุ่มพุ่นละ อยู่สมเด็จพุ่นละครับ อยู่ทางหลวงพุ่นละ โอ้ บัตรเครดิต ยังโทรมาอีก M6 นะครับนี่ ถ้ารถบรรทุกขึ้นได้นี่ โอ้ คักเลยเนี่ย <laughs> เพื่อสิเห็นวิวชัดแจ๋วเลยนะครับ มันบ่มีหยังบังเลยแหละ มันอยู่สูง กล้องก็มักเอียง ต้องเปิดไว้ตลอดครับ อันนี้มัน <laughs> เอาไว้สำเรื่อง ว่ากล้องเอียงบ่ จั่งใดบ่นะครับ ก็จะแก้ได้ บางทางก็อดเอาเด้อ <laughs> อ๋อ ซื้อกันแนวนี้มาไว้ โอ้ ง่วงแล้ว กินกาแฟละแก้วหนึ่งคือเก่า กินให้มันเซาอยากขนมเลย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวก็จะวิดแล้ว ลำตะคอง แดดจ่างป่างแล้วครับผม เฮ็ดบาปซุมเขาเจ้า อั่น รถผลไม้ <laughs> บ่ได้คลุมผ้ามา มันแดดมาเบิดซุหม่อง มันตกอยู่หม่องเดียวนั่น ตกแล้วก็เบิดนะ <laughs> คลุมผ้าเมื่อย วันนี้มันแดดออกซ้ำมัน เป็นตาเจ็บใจ ผลไม้ก็เปียกไปแล้วอะนะ <laughs> ไว้ใจบ่ได้ครับ ไปนำทางไกล จักมันสิตกใส่แน่ เอา จั่งซั้นละนะครับผม อีกคลิปหน้าเจอกัน ไปเฮ็ดเวียก